ฝ่ายค้านยื่นปปช เอาผิดคุณศักดิ์สยามในกรณีถือครองที่ดินเขากระโดง ลุยสอบบิ๊กตู่กับคุณจุรินทร์ในรายต่อไป ทางฝ่ายค้านยื่นปปชกันก่อนนะครับเอาผิดคุณศักดิ์สยามในกรณีถือครองที่ดินเขากระโดงแล้วจะลุยสอบบิ๊กตู่กับคุณจุรินทร์ในรายต่อไปนะครับเดินมาเท่เลยนะครับวันนี้ นะครับพรรคฝ่ายค้านวันนี้สิบห้ากันยายนตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับสายๆของวันนะครับที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชแกนนำฝ่ายค้านนำโดยนายประเสริฐจันทระรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง หัวหน้าพรรคประชาชาติพร้อมด้วยสสพรรคร่วมฝ่ายค้านไปยื่นหนังสือต่อปปช ให้ไต่สวนนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งเป็นการขอยื่นร้องเอาผิดหลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายประเสริฐกล่าวว่าสืบเนื่องจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคร่วมฝ่ายค้านเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรค ได้ยื่นสำนวนต่อปปชเพิ่มเติมสามสำนวนกล่าวหานายศักดิ์สยามจำนวนสามสำนวนประกอบด้วยขอให้ปปชไต่สวนและดำเนินการด้านจริยธรรมของนายศักดิ์สยาม นะครับและส่งเรื่องให้ศาลฎีกาเพื่อจะดำเนินการเกี่ยวกับมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงจากกรณีครอบครองที่ดินของรัฐที่ดินรถไฟเขากระโดงโดยใช้ที่ดินเหล่านั้นเป็นประโยชน์สำหรับธุรกิจตนเองและเครือญาติสองขอให้ปปชไต่สวนและดำเนินคดีกับนายศักดิ์สยามกรณีปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและโดยทุจริตจากการยึดถือครอบครองที่ดินรัฐโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งนายศักดิ์สยามในฐานะรัฐมนตรีคมนาคมที่กำกับดูแล การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งไม่ดำเนินการใดๆเพื่อให้รฟท.ดำเนินคดีกับผู้บุกรุกที่ดินรฟท.แต่อย่างใด <coughs> แต่ว่าใช้เทคนิคด้านกฎหมายนะครับประสานงานให้ ทางที่ดินเนี่ยเป็นผู้ฟ้องร้อง นะครับเป็นเจตนาทอดเวลาเพื่อประโยชน์ของตนเองและสามขอให้ตรวจสอบบัญชีแสดงทรัพย์สินและหนี้สินของนายศักดิ์สยามที่ยื่นต่อคณะกรรมการปปชจากกรณีเข้ารับตำแหน่งซึ่งมีความไม่ชอบมาพากลในหลายประเด็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการยักย้ายถ่ายเทสร้างหลักฐานอันเป็นเท็จจึงมีมูลเหตุเชื่อว่ามีการปกปิดหรือแจ้งทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จนะครับสาม สำนวนพรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นว่าเป็นเรื่องที่มีมูลจึงได้นำเรื่องนี้มายื่นต่อคณะกรรมการปปช ด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องบอกว่าจากกรณีที่ดินเขากระโดงโดยเฉพาะโฉนดที่ดินที่เป็นที่ ตั้งของบ้านนายศักดิ์สยามนั้นปปชเคยมีมติไปแล้วว่าเป็นการออกโฉนดโดยมิชอบและมีหนังสือไปถึงรฟท.ให้ดำเนินการกับผู้บุกรุกแต่ปรากฏว่า ยังมีการฝ่าฝืนและสร้างบ้านในที่ดินดังกล่าว ดังนั้นหากยึดตามมาตรฐานคดีประเภทเดียวกันที่ปปช.เคยดำเนินการ ก็ควรจะส่งให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เช่นเดียวกับกรณีปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และทุจริต หากปปช.ไต่สวนต้องส่งอัยการสูงสุดยื่นฟ้องต่อศาลทุจริตและประพฤติมิชอบ ด้านนายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลบอกว่า กรณีเรื่องบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของศักดิ์สยามนั้น เกี่ยวเนื่องกับการโอนหุ้นในห้างหุ้นส่วนหนึ่งแห่ง ก่อนที่นายศักดิ์สยามจะเข้ารับตำแหน่งสสและรัฐมนตรี อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริง อาจจะเป็นเพียงการใช้นอมินีเท่านั้น และยังพบว่าหลังจากนั้นห้างหุ้นส่วนแห่งนี้ยังได้รับงานของกระทรวงคมนาคมกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท และยังพบความเกี่ยวเนื่องกับบริษัทหนึ่งแห่ง ที่อาจจะเป็นลูกหนี้ของนายศักดิ์สยามที่จำเป็นจะต้องแจ้งต่อปปช.ด้วยเช่นกัน ทางนี้ได้เตรียมเอกสารประกอบคำร้องให้ปปช.จำนวนสองแฟ้ม เพื่อจะทำการไต่สวนต่อไป เมื่อถามว่าการยื่นคำร้องดังกล่าวเป็นการดิสเครดิตทางการเมืองพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ นายประเสริฐบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นการดิสเครดิตพรรคแต่อย่างใด เพียงแต่ภายหลังจากการอภิปรายไม่วางใจ นะครับ เรื่องใดที่มีมูลก็จะยื่นต่อปปช.ก็เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องปกติไม่มีเรื่องการเมืองแต่อย่างใด และยังมีอีกหลายคนนะครับที่พรรคฝ่ายค้านจะยื่นปปช.ตรวจสอบ ซึ่งขณะนี้กำลังทำสำนวนอยู่ ทั้งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กรณีทุจริตถุงมือยาง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี กรณีใช้งบกลางส่อไปในทางทุจริตและผิดวัตถุประสงค์ ซึ่งเป็นการยื่นภายในเดือนนี้เช่นเดียวกัน ช่วงนี้พรรคภูมิใจไทยก็โดนหนักนะครับ ทั้งเรื่องกัญชาทั้งเรื่องสอบการทุจริต นะครับ เป็นการสหบาทาร่วมกัน นะของพรรคฝ่ายค้านและบางกรณีก็เป็นการสหบาทาร่วมกันระหว่างเพื่อไทยและประชาธิปัตย์พุ่งตรงเป้าไปที่พรรคภูมิใจไทยด้วย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์